สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำแล้วก็เทรนด์นะครับคู่เงินนะครับกับ ATFX ประจำวันที่ 5 นะครับ เดือนกันยาคม 2566 นะครับ เริ่มกันที่ราคาทองคำครับ ทองคำ Time Frame Day นะครับ จะเห็นว่าราคาขึ้นมาหยุดอยู่ที่แถวแถว 1,951 นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองเอา horizontal line มาวางนะครับ จะเห็นว่ามันจะมี จุดที่สัมผัสกับ จุดสูงสุดก่อนหน้านะครับ ช่วงประมาณ เดือนกุมภาพันธ์นะวันที่ 1 กุมภาพันธ์ของปีนี้นะครับ ปี 2023 นี้นะครับ แล้วก็ซูมเข้ามาใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ยังจะสังเกตได้ว่ามีจุดสัมผัสนะครับของแนวรับแนวต้านเดิมด้วยนะครับ แนวรับแนวต้านเดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยณตำแหน่งนี้ราคานี้นะครับ 1,952 นะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ บวกกับนะถ้าเกิดว่าเราใช้ฟิโบนัชชีในการลากนะครับ จาก high ถึง low นะครับ จาก low ถึง high หรือว่า high ถึง low นะครับ นะของ time frame 4 ชั่วโมงนะจะสังเกตว่าราคานะครับ ขึ้นมาแตะนะที่ 38.2% นะของ Fibonacci นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เราจะใช้เป็นจุดสังเกตในการกลับตัวของราคาได้ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะเทรดทองคำนะครับ ให้ bias นะครับ ให้ bias short sell ไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ได้เปรียบมากกว่านะครับ ประกอบกับ US Dollar Index นะครับ ตอนนี้นะ ตัวเส้นสีเหลืองนี้นะครับ เป็น moving average นะครับ 200 นะตอนนี้ราคามีการ ปรับตัวนะครับ ปรับตัวเรียกได้ว่าตัดตัว moving average 200 นะครับ ขึ้นมาแล้วนะ หลังจากที่อยู่ภายใต้นะ อยู่ภายใต้ตัวของเส้นค่าเฉลี่ยนี้มานานมากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมีการปรับตัวขึ้นนะ กลับลงมา test นะครับ แล้วก็กลับตัวขึ้นมาได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงจาก indicator ตัวนี้เพียงตัวเดียวนะครับ จะเห็นว่านะครับตอนนี้ราคาเปลี่ยนเป็น up trend แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำลังฟอร์มตัวนะที่กำลังจะเป็น up trend ที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอื่นก็ส่งสัญญาณเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ ถูกกดดันนะอยู่ภายใต้เส้น moving average 200 นะครับ เนื่องจากว่าดอลลาร์ index แข็งค่านะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาเริ่มวิ่งเป็นเทรนขาลงแล้วเรียบร้อย จริงๆ เป็นเทรนขาลงก่อนหน้านะครับ แล้วก็มีการ confirm เทรนนะจาก moving average 200 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับกำลังจะลงมาทำ new low นะครับของ time frame 4 ชั่วโมงด้วยนะครับ GU นะครับนะปอนด์เทียบกับ US ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น sideway down แล้วกันนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยยังสามารถที่จะเกาะกลุ่มนะครับของ moving average นะครับ 200 ได้นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าตัวของปอนด์เนี่ยน่าสนใจ เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มสตาร์ทเป็นเทรนด์นะครับเหมือนกับตัวอื่นนะเหมือนกับ ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับออสเตรเลียดอลลาร์นะครับมีการปรับตัวเป็นเทรนด์มาก่อนหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้เกิดการพักตัวนะครับ แล้วก็ ตัวของ UCAD นะครับ UCAD นะครับ US ดอลลาร์เทียบกับ Canadian ดอลลาร์นะครับ มีการปรับตัวเป็น up trend ขึ้นชัดเจนนะครับ แล้วก็อยู่เหนือนะครับ ราคาวิ่งอยู่เหนือเส้น moving average 200 เหมือนกันเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับ เป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ตัวของ US ดอลลาร์เทียบกับ Japan Yen ก็เหมือนกันนะครับ มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าเราจะเทรดนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ แนะนำว่าให้เทรด breakout นะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่ ฝั่งของ dollar index แข็งค่ามากกว่านะครับ อย่างเช่น ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ แนะนำว่าให้เทรด short sell นะครับ เมื่อราคามีการปรับตัวทำ new low นะครับนะปอนด์ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเราจะสังเกตว่ามี low อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ราคา 1.2568 นะครับ ถ้าเป็นยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ ก็เป็น low ที่เพิ่งทำขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือ 1.0771 นะครับ ออสเตรเลียดอลลาร์เนี่ยตอนนี้นะครับ มันยังเป็นการพักตัวแล้วก็ตัวของออสเตรเลียดอลลาร์นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเป็น sideway สังเกตดูว่าเป็น sideway แล้วตอนนี้เพิ่งเริ่มเทรนนะครับ ออสเตรเลียดอลลาร์เนี่ยแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะเทรดนะครับ อยากจะให้ถือยาวขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าการความผันผวนของคู่สกุลเงินตัวนี้เนี่ย จะต่ำกว่านะจะต่ำกว่ายูโรแล้วก็ปอนด์นั่นเองนะครับ ส่วน UCAD ครับ นะทำท่าว่าจะขึ้นมาทำ new high นะ โดยที่จุดสังเกตนะครับ จะอยู่ที่ราคาราวๆ 1.3649 นะครับ โดยประมาณนะครับนะ ซึ่งคาดว่าราคาน่าจะขึ้นมาถึงได้ไม่ยากนักนะครับ ได้ไม่ยากนักนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ sideway นะ หรือว่าปรับตัวใกล้ๆกับแนวนี้นะ ก่อนที่จะทะลุขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับ นะ bias นะครับที่ผมจะให้นะครับในช่วงสัปดาห์นี้เลยนะครับ ก็คือ dollar index ยังคงจะแข็งค่าเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกสกุลเงินที่เทียบกับ US ดอลลาร์นะ US ดอลลาร์อยู่ข้างหลังนะครับ ให้หาจังหวะในการ short sell นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น US ดอลลาร์อยู่ข้างหน้านะครับ ให้หาจังหวะในการ buy ขึ้นไป โดยใช้กลยุทธ์ในการ break out นะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยนะครับ <clears throat> ตอนนี้เนี่ย แน่นอนว่าตอนนี้ราคาขึ้นมาพักอยู่ที่ฟิโบนัชชีแล้วเรียบร้อยนะครับ จังหวะในการเทรดของเราเราอาจจะ เรา bias ในหน้าของฝั่งขายหรือว่าฝั่ง short sell อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราอาจจะหาจังหวะโดยการใช้ราคาขึ้นมาเป็นเทรนเป็น up trend แบบนี้ใช่ไหมครับ เราอาจจะหาจังหวะที่มัน break up trend ลงมานะ ซึ่ง ตอนนี้นะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราดูtrend line เส้นสีแดงนะครับ ก็เป็นจังหวะหมิ่นเหม่เหมือนกันที่ราคาอาจจะเลือกที่จะ ทะลุ trend line นะ หรือไม่ก็อาจจะยังสามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อยู่เล็กน้อยนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามีแรงปัจจัยแรงซื้อขายเข้ามาในช่วงเวลาที่ตลาดอเมริกา หรือว่าตลาดยุโรปเปิดหรือเปล่านะครับนะ แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวฝากไว้นะช่วงสุดท้ายของวันนี้ก็คือตอน 11โมงครึ่งนะครับ ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับของออสเตรเลียนะครับ อาจจะมีความผันผวนขึ้นกับคู่สกุลเงินออสเตรเลียนดอลลาร์เทียบกับ US ดอลลาร์ได้นั่นเองนะนี่ก็ฝากไว้นะครับนี่ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวลดลงมาแล้วนะเผื่อประกาศจริงนะครับ อาจจะทะลุลงไปก็ได้นะแนะนำให้ จับตาดูนะครับเผื่อเราจะมีจังหวะเทรดในช่วง 11โมงครึ่งนี้ถึงนี้นั่นเองนะครับ ก็ฝากอัปเดตไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ